สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งหนอนมาก ครับแล้วคลิปนี้ผมจะมาแนะนำไอ้ตัว อ่าแหนบหลับเนาะครับเนาะ แหนบหลับแหนบรองนะครับที่มันชอบแตกชอบฉีกอะชอบ หักเนาะ ชอบหัก น็อตชอบขาดเนาะครับเนาะ รถก็ไม่ได้ล่างเลย <laughs> ของผมทำมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับไอ้ตรงที่ผมว่าน่ะ ไม่เคยขาดน็อตไม่เคยขาดไม่เคยฉีก ไม่เคยแตก ก็มีแค่ตรงรอยเชื่อมนิดๆหน่อยๆครับก็ มาแตกนิดๆหน่อยๆแล้วก็เชื่อม เชื่อมไม่ได้ครับ ไปครับไปดูกันครับว่าตรงไหนที่ผมว่าที่มันชอบแตกชอบหักอ่ะ เห็นไหมเนาะไม่ได้ยกดำไว้ด้วย น่าจะเห็นอยู่โอเคครับเห็นครับนี่ครับ ตัวแหนบหลับเนี่ยครับแหนบหลับแหนบรองนี่แหละครับเนี่ย น็อตตัวนี้น่ะ น็อตตัวนี้เนาะครับเนาะ อ่าบางครั้งอ่ะที่ไม่ได้ทำตัวเนี้ยทำตัวดันไว้ ตัวดันไว้ตัวรองไว้นี่ครับตัวดันตัวทะไว้นี่เนาะครับเนาะ น็อตตัวเนี้ยจะหลวม หลวมแล้วก็ขาด ทำให้แหนบตัวเนี้ยฉีก เห็นหลายคันเลยครับ ฉีก น่าจะเกือบทุกคันด้วยครับที่ว่าไม่ได้ทำตัวเนี้ย ฉีกขาด แตก แต่ของผมอ่ะใช้มา เจ็ดแปดปี ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับแค่มีแค่รอยเชื่อมตรงเนี้ยนิดๆหน่อยๆครับแตก แล้วก็เชื่อมอัดไว้ใหม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ ก็ คันไหนที่ยังไม่ทำเนาะครับเนาะผมอยากให้ทำนะครับเพราะว่า มันช่วยยังไงมันก็ช่วยได้ครับไม่มากก็น้อยแล้วครับ แต่ของผมเนี่ย คือผมทำแล้วมันไม่มีปัญหาผมก็เลยมาแนะนำเนาะครับเนาะ บางครั้งนะผมเห็นแล้ว อ่าไม่ได้ทำแล้วมันเป็น ส่วนมากผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับที่เป็นตรงเนี้ย ขาดฉีก เห็นส่วนมากเลยแหละครับ เนี่ยจะทำแบบเชื่อมติดเลยแบบของผมก็ได้หรือว่า ทำเป็นแป้นมาแบบนี้แต่ไม่ต้องเชื่อมติดก็ได้ทำถะไว้ แต่ ผมว่าผมเชื่อมติดผมว่ามันแข็งแรงกว่าครับเพราะว่า บางคนก็ว่าเอ้าเวลาเปลี่ยน ตัวนี้เนาะแหนบหลับเนี่ย มันก็เปลี่ยนยาก แต่ผมว่าโอ้นานครับกว่าจะได้เปลี่ยนครับ เนี่ยผมใช้มา เจ็ดแปด ปีผมยังไม่เปลี่ยนเลยครับแล้วก็อยู่กับญี่ปุ่นอีกอยู่กับนอกเนาะครับ กี่ปีผมก็ไม่รู้เลยครับแต่อยู่กับผมเนี่ย เจ็ดแปด ปีผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับผมก็เลยเลือกเชื่อมติดไว้เลย แต่ว่า ก็แล้วแต่เจ้าของรถเนาะชอบแบบไหน อันนี้ อ่าใครที่ยังไม่ทำนะผมก็อยากให้ทำครับเพราะว่า ก่อนที่คัสซีมันจะฉีกเนาะครับเนาะตอนนี้มันยังดีๆอยู่ยังใหม่ๆอยู่บางคันซื้อมาใหม่ๆเนาะ อ่ายังไม่ได้ทำมันก็ยังไม่มีปัญหาหรอกครับ คราวนี้ถ้าว่างานไหนที่เราใส่แบกใส่อะไรไปเรื่อยๆคราวนี้มันก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆพอนานวันเข้าหลายปีเข้า ยังไงก็ฉีกครับ ถ้าเราทำกันไว้เลยน่ะ ทำกันไว้เลยน่ะชัวร์ๆครับโอ้ใช่ไปเถอะครับ น่ะขนาดของผมน่ะ เนี่ยล็อกกี้ใช่ไหมครับเนี่ย นานปีด้วยครับแล้วก็อยู่กับญี่ปุ่นกี่ปีแล้วก็อยู่ในไทยนี่ก็ ก็ถือว่าเป็นแรกๆเป็นคุณปู่ก็ว่าได้ครับ ยังไม่มียังไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างเลยครับ คือผมเลือก อ่าผมออกรถมาใหม่ๆทั้งอู่เขาก็ไม่ได้ทำให้มาเนาะครับเขาก็ทำมาแบบตามสเปคของเขาแหละครับเนี่ย คือผม เห็นแบบรถแถวบ้านผมเนาะ ร้อยสิบห้าแต่ก่อนแถวบ้านผมยังไม่มีรถแบบนี้เนาะครับเขาจะเลือกเรียนรถห้างเป็นร้อยสิบห้าเนาะเขาทำทุกคันเขานี่ เห็นผมเห็น <coughs> ขออภัยครับเห็นเขาทำเขานี่มันไม่มีปัญหาตัวนี้เนาะครับเนาะ มันไม่มีปัญหาเลยครับ ส่วนมากที่มีก็คือ เนี่ยใช้จนเต้าเนี่ยหมดไปเลยครับใช้จนบางจนหมดแล้วเขาเปลี่ยน ไม่เคยเห็นว่าแบบอ่า ตัวนี้แตกเนี่ยคัสซีแตก น็อตขาดอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นครับแต่พอมารุ่นใหม่ๆเนี่ย อ่าที่ไม่ได้ทำกันเนาะที่ไม่ได้ทำตัวนี้เนาะ <coughs> ขออภัยครับที่ไม่ได้ทำตัวนี้เนาะครับ แตกทุกคัน ที่ ที่ที่ไม่ได้ทำตัวรองตัวทะไว้นะครับตัวดันไว้เนี่ย แตกทุกคัน บางคันยังไม่แตกหรอกครับยังไม่ฉีกหรอกน็อตขาดน็อตหลวมเนี่ยดันน็อตตรงเนี้ยน็อตตัวขัน ขันหนีบเนี่ยเต้าไปเนี่ยครับ กิ้ว กิ้วขาด แต่ยังไม่ฉีก อ่าบางคันก็ยังไม่ทำเนาะครับเนาะก็ใส่แต่น็อตอ่า มันก็อยู่อยู่ถามว่าอยู่ไหมมันก็อยู่แหละครับใส่แต่น็อตแต่ว่า คือผมก็อยากให้ทำแต่ผมว่ามันชัวร์กว่า การรับน้ำหนักเนาะเนี่ย มันติดกับคัสซีเทียมเราไหมล่ะเวลาเนี่ย เวลามันกดทับปั๊บมันดันนี่ปั๊บคัสซีเทียมเราก็ช่วยเนี่ย เพราะว่าเราเชื่อมติดกับคัสซีเทียมนะครับคัสซีเทียมมันก็ช่วยทะช่วยดันไว้อ่ามันก็จะแข็งแรงขึ้น อ่าแล้วก็รถเพื่อนข้างไหนที่ว่า ทำแล้วแบบแบบไหนดีแบบไหนแข็งแรง แนะนำกันได้ครับ เออแบบนี้ดีแบบนี้แข็งแรง อ่ายังไงล่ะครับแบบว่าเออ แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะครับเนาะว่าเออแบบนี้มันดีแบบนี้มันแข็งแรงครับแนะนำกันได้ครับเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้ว แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำผมก็แนะนำให้ทำครับ มันไม่กี่บาทหรอกครับแลกกะเนี่ย แลกกะกะซีเราเนี่ย ที่มันจะฉีกนะครับเนาะผมว่า ทำเถอะครับมันก็ไม่กี่บาทหรอกเรายิ่งแต่แบบ คนไหนทำได้เองมีตู้ชงตู้เชื่อมมีเล็กอะไรเงี้ย ซื้อแต่เล็กมาไม่กี่บาทหรอกครับ แล้วก็แลกก็คัสซีเราฉีกเนี่ย แล้วก็ การใช้งานก็จะแบกน้ำหนักไอ้ก็ไม่ต้องกลัวด้วยครับว่าเออ ว่ามันจะฉีกว่ามันจะแตกจะหักกลัวเต่าแตกเต่าหักเนี่ย ก็เพื่อนๆคนไหนคนไหนที่ทำแล้วแบบแบบไหนดีแบบไหนแข็งแรง แนะนำกันได้ครับแล้วก็คนไหนที่ยังไม่ทำก็ลองเอาไปทำดูครับ ถ้ามีปัญหาแบบเนี่ยนะครับเนาะที่ผมว่าเนี่ยลองเอาไปทำดูครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ